ถ้าคุณถูกครอบครัวทั้งบ้านทิ้งให้นั่งกินข้าวเพียงลำพัง แล้วทันใดนั้น สามีของคุณโทรมาบอกให้รีบจ่ายบิลแทนเขา คุณจะทำอย่างไร ถ้าเรื่องราวธรรมดากลับพาคุณไปเจอกับความลับมืดที่ไม่เคยรู้มาก่อน อย่ากระพริบตาเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปจะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล ถ้าคุณพร้อมแล้ว กด subscribe ช่องนี้ไว้เลย เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวชวนขนลุกที่คุณจะไม่มีวันลืม เรื่องราว ทั้งครอบครัวออกจากบ้านอย่างเร่งรีบ ทุกคนแต่งตัวหรูหรามุ่งหน้าไปงานเลี้ยงวันเกิดใหญ่โต เหลือเพียงฉันที่ถูกทิ้งให้นั่งเงียบอยู่กับโต๊ะอาหารที่บ้าน โต๊ะยาวเต็มไปด้วยกับข้าวที่ฉันตั้งใจทำด้วยมือของตัวเอง กลิ่นหอมยังลอยอวนแต่ไม่มีใครเหลียวมองหรือสนใจ ฉันคีบข้าวคำแรกเข้าปากความเงียบทำให้รสชาติขมขื่น แสงไฟในบ้านสว่างจ้าแต่ในใจฉันกลับมืดมิด ทันใดนั้นโทรศัพท์ดังขึ้น ชื่อของสามีปรากฏบนหน้าจอ ฉันรีบกดรับเสียงเขาเร่งรีบและเฉยชา กินเสร็จแล้วใช่ไหมรีบจัดการจ่ายบิลด้วยนะ คำพูดนั้นทำให้มือฉันสั่นเสียง หัวเราะไกลๆของเขากับคนอื่นแทรกเข้ามาในสาย ฉันหันมองโต๊ะอาหารอีกครั้งจานว่างเปล่าเหมือนสะท้อนความว่างเปล่าในหัวใจ เสียงนาฬิกาแขวนผนัง ดังติ๊กตอกบีบอัดอากาศรอบตัว กลิ่นแกงจืดเริ่มเหม็นหืนข้าวที่เหลือในชามแข็งตัวเป็นก้อน ฉันค่อยๆลุกขึ้นยืนหยิบกระเป๋าสตางค์ด้วยมือที่สั่นไหว หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมาจากอก ฉันรู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้งให้อยู่เพียงลำพังในโลกที่ไม่มีใครเห็นค่า เสียงสายโทรศัพท์ยังดังซ้ำๆกดดันให้ฉันตอบสนอง ขณะเดียวกันประตูบ้านเปิดออกอย่างช้าๆ โดยที่ฉันยังไม่ได้แตะลูกบิด ประตูบ้านค่อยๆแง้มออก เสียงลมเย็นพัดลอดเข้ามา ม่านบางปลิวไหวเหมือนเงาที่กำลังเคลื่อนไหว ฉันหยุดหายใจไปชั่วขณะ สายตาจับจ้องไปที่บานประตูที่เปิดออกเอง ไม่มีเสียงฝีเท้าไม่มีเสียงคน เพียงความเงียบที่กดดันยิ่งกว่าเดิม โทรศัพท์ยังคงดังอยู่ในมือ เสียงสามีเรียกชื่อฉันซ้ำๆ แต่ฉันไม่ตอบ มือที่ถือโทรศัพท์เริ่มสั่นแรงขึ้น เหงื่อไหลลงขมับแม้ว่าอากาศจะเย็น ฉันค่อยๆเดินไปที่ประตู หัวใจเต้นรัวไม่เป็นจังหวะ กลิ่นแปลกๆลอยมาตามลม กลิ่นนั้นไม่ใช่กลิ่นอาหารที่ฉันเพิ่งทำ แต่เป็นกลิ่นเหมือนเหล็กสนิมคลาคลุ้ง เหมือนเลือดที่แห้งเกลือติด ฉันก้าวถอยหลังทันที จ้องไปที่ช่องว่างของประตู เงาดำทอดยาวเข้ามาบนพื้นบ้าน ฉันยกมือปิดปากเพื่อไม่ให้เสียงหลุดออกมา โทรศัพท์หล่นลงกับพื้นเสียงกระแทกดังสนั่น ปลายสายเงียบลงทันที ไม่มีเสียงสามีอีกต่อไป ฉันย่อตัวลงกับพื้น หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา หน้าจอแสดงข้อความแปลกประหลาด รีบจ่ายบิลอย่าช้าไปกว่านี้ แต่ข้อความนี้ไม่ใช่เบอร์ของสามี มันมาจากเบอร์ที่ไม่รู้จัก ฉันเริ่มหายใจถี่ เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากทางเดินในบ้าน ทั้งที่ฉันจำได้ว่าล็อกบ้านแน่นหนา เสียงนั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ทุกก้าวเหมือนกดทับบันนอกฉัน ฉันพยายามรวบรวมสติ หันมองรอบๆห้อง หลอดไฟบนเพดานเริ่มกระพริบ แสงสว่างดับติดสลับไปมา เงาของใครบางคนโผล่พาดกำแพง ฉันรีบวิ่งไปที่สวิตช์ไฟ กดซ้ำๆอย่างสิ้นหวัง แต่ไฟกลับดับสนิท ความมืดปกคลุมทั้งห้อง ฉันหายใจแรงจนได้ยินเสียงตัวเองสะท้อนในความเงียบ มือคลำหากระเป๋าสตางค์ที่ถือไว้เมื่อครู่ แต่กลับว่างเปล่า กระเป๋าหายไป เสียงฝีเท้ายังคงใกล้เข้ามา ฉันรู้ว่ามีใครบางคนอยู่ในบ้าน เสียงหายใจหนักๆ ดังจากมุมมืด เหมือนสัตว์ใหญ่กำลังซ่อนตัว ฉันกัดฟันแน่นพยายามกลั้นเสียงสะอื้น ขยับเท้าช้าๆถอยไปทางห้องครัว หวังจะหยิบมีดไว้ป้องกันตัว แต่จังหวะนั้นเองเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เสียงริงโทน แต่เป็นเสียงข้อความใหม่ หน้าจอเรืองแสงท่ามกลางความมืด อย่าเปิดประตูหลังบ้าน ฉันชะงัก หันไปทางครัว ไฟกระพริบสั้นๆก่อนจะดับอีกครั้ง และเสียงลูกบิดประตูหลังก็ดังขึ้น เหมือนมีใครกำลังพยายามหมุนเข้ามา ฉันรีบวิ่งไปหยิบเก้าอี้มากันไว้ เสียงกระแทกดังแรงขึ้นเรื่อยๆ ร่างกายฉันสั่นเทา เหงื่อไหลชุ่มแผ่นหลัง ทุกอย่างกดดันเหมือนกำลังจะระเบิด ทันใดนั้นโทรศัพท์ดังขึ้นอีกรอบ คราวนี้เป็นเสียงเรียกเข้าจริงๆ เบอร์ที่โชว์บนหน้าจอคือเบอร์ของสามี ฉันรีบกดรับด้วยมือที่สั่น เสียงเขาเต็มไปด้วยความโกรธ บอกให้จ่ายบิลไงทำไมยังไม่ทำ ฉันกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ตะโกนกลับไปทั้งที่เสียงสั่นเครือ คุณอยู่ที่ไหนกันแน่ฉันถูกขังอยู่ในบ้านมีคนกำลังจะเข้ามา ปลายสายเงียบไป เหมือนเขาไม่ได้ยินฉันเลย เสียงหัวเราะดังลอดเข้ามาแทน หัวเราะเย็นยะเยือกไม่ใช่เสียงของเขา ฉันขว้างโทรศัพท์ทิ้งทันที เสียงกระแทกดังสนั่น หน้าจอแตกเป็นเสียงเสียง แสงไฟดับสนิทอีกครั้ง เหลือเพียงเสียงฝีเท้าและเสียงหายใจในความมืด ฉันรู้สึกเหมือนมีมือเย็นเฉียบวางบนไหล่ หัวใจแทบหยุดเต้น ฉันหันขวับไป แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น กลับเห็นกระเป๋าสตางค์ของฉันวางอยู่บนโต๊ะ บนมันมีโน้ตแผ่นเล็กๆวางทับไว้ ตัวอักษรเขียนด้วยหมึกสีแดง นี่คือบิลของเธอ ฉันเกื้อมือไปหยิบ แต่กระดาษกลับเปียกชุ่ม กลิ่นคาวแรงจนแทบอาเจียน ฉันมองลงไปชัดๆ ตัวหนังสือไม่ได้เขียนด้วยหมึก แต่มันคือเลือดสดๆ ฉันสะดุ้งสุดตัวทิ้งกระดาษลงพื้น เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มาจากทุกทิศทาง ดังก้องอยู่รอบตัว ฉันยกมือปิดหูแต่เสียงนั้นยังดังไม่หยุด ในเงามืดฉันเห็นเงาร่างสูงใหญ่ยืนอยู่ใกล้ประตู มันไม่ขยับไม่พูดอะไร เพียงแค่จ้องมาที่ฉันด้วยสายตาว่างเปล่า ฉันถอยหลังไปติดกำแพง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เสียงกระแทกที่ประตูหลังเงียบลงกระทันหัน แต่เงานั้นยังคงอยู่ และค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ทีละก้าว ฉันพยายามร้องขอความช่วยเหลือ แต่เสียงกลับไม่ออกจากปาก ริมฝีปากสั่นไหว น้ำตาไหลอาบแก้ม ฉันเห็นมือของมันยกขึ้นช้าๆ ในมือมีซองเอกสารสีน้ำตาล มันวางซองนั้นลงบนโต๊ะอาหาร แล้วถอยหายเข้าไปในความมืด ฉันไม่กล้าเข้าไปใกล้ แต่สายตาก็ไม่อาจละจากซองนั้นได้บนปกซองมีชื่อของฉันเขียนไว้ชัดเจน และข้างใต้เขียนว่า ยอดชำระค้าง ฉันยืนแข็งเหมือนถูกตรึงไว้กับที่ เสียงนาฬิกาบนผนังเดินถอยหลังแทนที่จะเดินไปข้างหน้า ทุกวินาทีเหมือนความจริงกำลังถูกบิดเบือน ฉันก้าวช้าๆไปที่โต๊ะ มือสั่นจนแทบเปิดซองไม่ไหว ข้างในมีใบเสร็จสีซีดเก่าๆ เต็มไปด้วยตัวเลขที่ไม่อาจเข้าใจ และบรรทัดสุดท้ายเขียนว่าชำระด้วยชีวิต ฉันยืนนิ่งมือที่ถือใบเสร็จสั่นระริก หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกจากอก สายตาจับจ้องที่คำว่าชำระด้วยชีวิต ลมหายใจติดขัด ร่างกายเหมือนจะหมดแรง เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นอีกครั้งจากมุมห้อง ฉันเงยหน้ามองไปรอบๆ เงามืดเคลื่อนไหวไปตามกำแพง เหมือนมีใครหลายคนยืนอยู่ในนั้น แต่ไม่ก้าวออกมา ฉันถอยหลังไปจนชนเก้าอี้ เก้าอี้ล้มลงเสียงดังสะท้อนในความเงียบ ฉันสะดุ้งสุดตัว ทันใดนั้นโทรศัพท์ที่แตกละเอียดกะพริบแสงขึ้นเอง ข้อความใหม่ปรากฏบนหน้าจอที่ราว เวลาเหลือน้อยรีบจ่าย ฉันกัดริมฝีปากจนเลือดซึม มือสั่นจนแทบถืออะไรไม่อยู่ ฉันหันไปมองซองเอกสารบนโต๊ะอีกครั้ง มันเริ่มขยับเองทีละน้อย เลื่อนเข้ามาใกล้ตัวฉัน เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นดันมันมา ฉันกรีดร้องแต่เสียงขาดหายกลางคอ ในวินาทีนั้นประตูหน้าบ้านถูกผลักเข้ามาแรง เสียงกระแทกดังสนั่น ฉันหันขวับไปทันที แสงไฟจากภายนอกส่องเข้ามา ฉันเห็นครอบครัวของฉันยืนอยู่ตรงนั้น ทุกคนยิ้มร่าเหมือนเพิ่งกลับมาจากงานเลี้ยง แต่รอยยิ้มนั้นแข็งทื่อ ตาเบิกกว้างไม่มีแววชีวิต ฉันถอยหลังแทบล้ม สามีก้าวเข้ามาช้าๆ มือเขาถือเค้กวันเกิด เทียนยังจุดไฟสว่าง เขาวางเค้กลงบนโต๊ะข้างซองเอกสาร แล้วเงยหน้ามองฉัน เสียงเขาเย็นชาเหมือนครั้งก่อน อย่าลืมจ่ายบิล ฉันส่ายหน้าน้ำตาไหลอาบแก้ม ถามกลับด้วยเสียงสั่น บิลอะไรคุณต้องการอะไรจากฉัน เขายิ้มมุมปาก ก่อนที่ไฟในห้องจะดับสนิทอีกครั้ง เหลือเพียงแสงเทียนบนเค้ก แสงสั่นไหวทำให้เงาของครอบครัวทอดยาวบนกำแพง แต่เงานั้นบิดเบี้ยวผิดรูป ยาวเกินจริงเคลื่อนไหวแปลกประหลาด ฉันก้าวถอยไปติดผนัง เสียงเคาะโต๊ะดังสามครั้ง ฉันสะดุ้งสุดตัว ซองเอกสารถูกเปิดออกเอง กระดาษสีซีดอีกแผ่นหล่นลงบนพื้น ฉันก้มลงหยิบด้วยความหวาดกลัว ข้อความเขียนด้วยลายมือที่ฉันคุ้นเคย เป็นลายมือของฉันเอง ฉันตกลงจะจ่ายแล้ว ฉันปล่อยกระดาษร่วงจากมือทันที เสียงหัวเราะดังสนั่นรอบตัว ไฟในบ้านกลับมาติดอีกครั้ง แต่ครอบครัวทั้งหมดหายไป เหลือเพียงโต๊ะอาหารที่ว่างเปล่า เค้กบนโต๊ะละลายหายกลายเป็นคราบดำ กลิ่นไหม้ตลบอวน ฉันปิดจมูกหายใจไม่ออก รีบวิ่งไปที่ประตูเพื่อออกจากบ้าน แต่ประตูถูกล็อกแน่นจากด้านใน ฉันเขย่าลูกบิดแรงจนเหล็กสั่น เสียงกระแทกดังขึ้นอีกครั้ง ที่หลังบ้าน เหมือนมีใครพยายามเข้ามาไม่หยุด ฉันรีบวิ่งไปที่หน้าต่าง แต่กระจกกลายเป็นทึบ ไม่สะท้อนอะไรเลย ฉันเอามือตีแรงๆ แต่กระจกไม่แตก กลับสะท้อนเงาของฉันที่กำลังร้องไห้ แล้วเงานั้นยิ้มตอบกลับมา ฉันชะงัก ก้าวถอยหลังจนสะดุดล้ม โทรศัพท์บนพื้นกะพริบแสงอีกครั้ง ข้อความใหม่ปรากฏขึ้น ยอดชำระครบถ้วนแล้ว ฉันเบิกตากว้างอ่านด้วยความงุนงง ทันใดนั้นไฟทุกดวงดับสนิทอีกครั้ง ความมืดกลืนกินทั้งบ้าน เสียงหัวใจฉันดังแข่งกับความเงียบ แล้วเสียงประตูหลังบ้านก็เปิดออกเอง อากาศเย็นจัดพัดเข้ามา เงาดำขนาดใหญ่ก้าวเข้ามาช้าๆ ร่างสูงใหญ่นั้นหยุดยืนกลางห้อง ฉันพยายามมองหน้าแต่มีเพียงความมืดคลุมไว้ เสียงแหบแห้งเอ่ยขึ้น เธอชำระแล้วแต่ยังเหลือดอกเบี้ย ฉันตัวสั่นจนควบคุมไม่ได้ พยายามร้องขอความเมตตาแต่เสียงไม่ออก ร่างนั้นค่อยๆยกมือขึ้น ในมือถือสมุดบัญชีเก่าๆ เขาเปิดหน้าแรกออกมา ชื่อของฉันถูกขีดไว้ด้วยหมึกแดง ข้างๆมีวันที่ของวันนี้ ฉันทรุดลงกับพื้น รู้ว่าหนีไม่พ้นอีกต่อไป เสียงฝีเท้าอีกหลายคู่ดังเข้ามาจากทุกทิศทาง รอบตัวฉันเต็มไปด้วยเงามืดที่ขยับเข้ามาใกล้เรื่อยๆ ฉันยกมือปิดหูพยายามไม่ฟังเสียงกระซิบที่ดังขึ้น แต่คำพูดนั้นชัดเจน ถึงเวลาชำระหนี้ชีวิตแล้ว ฉันกรีดร้องเสียงสุดท้าย ก่อนที่แสงไฟในบ้านจะสว่างวาบ และทุกอย่างกลับมาเงียบสงัดเหมือนไม่เคยเกิดอะไรขึ้นเลย โต๊ะอาหารยังคงอยู่ ซองเอกสารยังวางบนโต๊ะ และชื่อของฉันยังคงถูกเขียนด้วยหมึกแดงสด ฉันนั่งนิ่งอยู่กับพื้น สายตายังคงจับจ้องที่ซองเอกสารบนโต๊ะ ลมหายใจหอบถี่ไม่เป็นจังหวะ เหงื่อไหลอาบหน้าผากจนแสบตา ซองเอกสารเริ่มสั่นไหวเอง เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นเขย่าแรงขึ้นเรื่อยๆ เสียงกระซิบดังมาจากข้างหู เปิดมันอีกครั้ง ฉันส่ายหน้าน้ำตาไหลอาบแก้ม แต่ซองเอกสารถูกฉีกออกเอง กระดาษหลายแผ่นร่วงหล่นเต็มพื้น ตัวเลขจำนวนมหาศาลเรียงรายอยู่ทุกหน้า แต่แปลกที่แต่ละแถวมีชื่อของคนในครอบครัวฉันด้วย ฉันอ่านทีละชื่อ หัวใจเจ็บปวดราวถูกบีบ ใต้ชื่อของสามีเขียนว่าชำระแล้ว ใต้ชื่อของลูกๆเขียนว่ากำลังดำเนินการ ใต้ชื่อของฉันเขียนด้วยหมึกแดงเข้มว่าค้างชำระ มือสั่นจนแทบถือกระดาษไม่อยู่ ทันใดนั้นเสียงหัวเราะดังมาจากทางบันได ฉันหันขวับไป เงาร่างหนึ่งยืนอยู่บนขั้นบันได ตาแดงก่ำมองลงมาที่ฉัน ร่างนั้นค่อยๆเดินลงมาช้าๆ ทุกก้าวส่งเสียงดังสะท้อนทั่วบ้าน ฉันพยายามลุกขึ้นแต่ขาไร้เรี่ยวแรง ร่างนั้นหยุดตรงหน้าฉัน ยื่นมือที่ยาวผิดปกติออกมา ในมือนั้นถือบัตรเครดิตสีดำสนิท เขาวางมันลงตรงหน้าฉัน เสียงทุ้มต่ำดังขึ้น นี่คือวิธีเดียวที่จะชำระได้ ฉันสั่นศีรษะอย่างแรง น้ำตาไหลไม่หยุด แต่บัตรเครดิตกลับค่อยๆเลื่อนเข้าใกล้มือตัวเอง เหมือนมีแรงดึงดูดจากมัน ฉันพยายามผลักออก แต่ปลายนิ้วกลับแตะโดนบัตรโดยไม่ตั้งใจ ทันทีที่สัมผัสแสงสีดำพุ่งออกมา ห้องทั้งห้องสั่นสะเทือน ฉันกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ความมืดพุ่งเข้ามาปกคลุมรอบตัว เมื่อฉันลืมตาอีกครั้ง ฉันไม่ได้อยู่ในบ้านแล้ว รอบตัวเป็นห้องโล่งกว้าง กำแพงสูงสีเทาไร้หน้าต่าง แสงสลัวส่องลงมาจากเพดาน บนพื้นเต็มไปด้วยโต๊ะยาวเรียงราย แต่ละโต๊ะมีคนมากมายก้มหน้าเซ็นเอกสาร เสียงปากกาขูดกระดาษดังระงม ฉันหันไปมองรอบๆ ทุกใบหน้าดูว่างเปล่าไร้ความรู้สึก ฉันก้าวถอยหลังชนเข้ากับใครบางคน ฉันหันกลับไป เป็นชายแก่ในชุดสูทสีดำ เขายิ้มบางๆก่อนยื่นแฟ้มหนามาให้ฉัน ถึงตาเธอแล้ว ฉันค่อยๆเปิดแฟ้มออก ด้านในเต็มไปด้วยสัญญา แต่ละแผ่นมีลายเซ็นของคนในครอบครัวฉัน ตรงหน้าฉันว่างเปล่า เว้นไว้เพื่อลายเซ็นของฉัน ชายแก่เอาปากกาสีแดงส่งมาให้ เสียงเขาเย็นเฉียบ เพียงเซ็นตรงนี้ทุกอย่างจะจบ ฉันมือสั่นน้ำตาคลอ แต่จังหวะนั้นเองฉันเห็นตัวเลขเล็กๆมุมกระดาษ มันไม่ใช่ตัวเลขเงิน แต่เป็นตัวเลขวันเวลา และวันที่สุดท้ายตรงกับวันเกิดของฉันในปีนี้ ฉันเงยหน้ามองชายแก่ พามเสียงสั่น ถ้าฉันเซ็น จะเกิดอะไรขึ้น เขายิ้มกว้าง ดวงตาแดงก่ำเป็นประกาย ชีวิตเธอจะถูกหักชำระในทันที ฉันปล่อยปากกาหล่นลงพื้น เสียงก้องสะท้อนรอบห้อง ทุกคนที่กำลังเซ็นสัญญาหยุดนิ่ง พร้อมกันหันหน้ามามองฉัน นับร้อยคู่ตาจ้องทะลุเข้ามา ฉันถอยหลังด้วยความหวาดกลัว หัวใจเต้นแรงจนแทบขาด แต่ทันใดนั้นเองฉันเห็นลูกชายตัวเล็กของฉันนั่งอยู่ที่โต๊ะมุมห้อง เขามีแฟ้มสัญญาอยู่ตรงหน้ากำลังจะหยิบปากกาเซ็นชื่อ ฉันกรีดร้องสุดเสียง รีบวิ่งไปหาลูกชาย คว้าแฟ้มออกจากมือเขา เด็กชายเงยหน้ามองฉัน แต่ดวงตาไม่ใช่ของลูกฉัน มันเป็นดวงตาสีดำสนิท เขายิ้มเย็น ถ้าเธอไม่เซ็นเขาจะเซ็นแทน ฉันตัวสั่นจนแทบยืนไม่อยู่ เสียงกระซิบดังขึ้นรอบห้อง จ่ายจ่ายจ่าย เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ ดังก้องสะท้อนทุกกำแพง ฉันยกมือปิดหูแต่ก็ยังได้ยิน ชายแก่ในชุดสูทยกมือขึ้น ทุกคนในห้องพร้อมใจกันลุกขึ้น ก้าวเข้ามาหาฉันช้าๆ แต่ละก้าวหนักแน่นเหมือนเสียงของ ฉันถอยจนติดกำแพง ไม่มีทางหนีอีกต่อไป ฉันก้มลงมองปากกาแดงที่หล่นอยู่กับพื้น มือสั่นไหวไม่หยุด สายตากวาดไปที่ลูกชายที่ยังนั่งอยู่ รอยยิ้มเย็นยังคงอยู่บนใบหน้าเขา ฉันรู้ทันทีว่าต้องเลือกแล้ว เลือกระหว่างชีวิตของฉัน หรือชีวิตของลูก มือของฉันเอื้อมไปหาปากกา ความมืดรอบตัวเข้มขึ้นทุกวินาที เสียงนาฬิกาเดินถอยหลังดังขึ้นเหนือศีรษะ เหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่วินาที และชื่อของฉันบนสัญญาเริ่มเรืองแสงสีแดงเอง เหมือนกำลังรอการตัดสินใจสุดท้ายของฉัน ฉันจ้องมองชื่อตัวเองที่เรืองแสงสีแดงบนสัญญา หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ปากกาสีแดงในมือสั่นไม่หยุด เสียงกระซิบรอบห้องยิ่งดังขึ้น เซ็นเลยเซ็นเลย ฉันกัดฟันแน่นน้ำตาไหลไม่หยุด เงยหน้ามองลูกชายอีกครั้ง เขานั่งนิ่งยิ้มเย็นตาสีดำสนิท ฉันกรีดร้องสุดเสียง ไม่ ฉันจะไม่เซ็น ทันใดนั้นแสงสีแดงจากชื่อฉันบนสัญญาพุ่งออกมา สว่างจ้าจนตาพร่า ร่างของชายแก่ในชุดสูทก้าวเข้ามาใกล้ มือเขาเหยียดออกมาเหมือนจะคว้าฉัน ฉันผลักสัญญาตกพื้น กระดาษปลิวว่อนเต็มห้อง เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากทุกทิศทาง คนที่ยืนอยู่รอบห้องเริ่มสั่นสะท้าน บางคนล้มลงบางคนหายไปต่อหน้าต่อตา ฉันเกาะลูกชายแน่นพยายามถอยหนี แต่เด็กชายกลับกระซิบที่หูฉัน แม่จริงๆแล้วหนูไม่ใช่ลูกแม่ ฉันตัวแข็งทื่อทันที ดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นแดงสว่าง รอยยิ้มสยกว้างกว่าปกติ ฉันผลักตัวเขาออกไปด้วยความตกใจ เด็กชายหัวเราะเสียงแหลม ถ้าไม่ใช่เธอก็ต้องเป็นใครสักคนจ่ายแทน ทันใดนั้นร่างเด็กชายละลายกลายเป็นควันดำ ควันนั้นหมุนวนรอบตัวฉัน เสียงกรีดร้องแทรกอยู่ในควัน ฉันหายใจติดขัดร่างกายอ่อนแรง ชายแก่ในชุดสูทหัวเราะดังลั่น ไม่มีใครหนีสัญญาได้ ฉันทรุดลงกับพื้นมือยังถือปากกาแน่น แต่แล้วแสงไฟสีขาวก็พุ่งทะลุเพดานลงมา ทุกอย่างหยุดนิ่งทันที ควันดำสลายไปชั่วขณะ ฉันหอบหายใจแรงจ้องไปที่แสงนั้น จากแสงสีขาวปรากฏร่างของหญิงสาวในชุดขาวสะอาด ใบหน้าสงบนิ่งแววตาอ่อนโยน เธอก้าวลงมาช้าๆ ชายแก่ถอยหลังด้วยสีหน้าโกรธเกรี้ยว นี่ไม่ใช่เขตของเจ้า หญิงสาวยิ้มบางๆ สัญญานี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ เธอหันมามองฉัน ยื่นมือมาให้ เธอยังมีทางเลือก ฉันน้ำตาไหลมองมือของเธอ ลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเอื้อมมือไปจับ ทันทีที่มือสัมผัสกัน แสงสว่างแผ่กระจายทั่วห้อง เสียงกรีดร้องของชายแก่ดังสนั่น ร่างของเขาเริ่มแตกเป็นเสียงเสียง คนที่เหลืออยู่ในห้องหายไปทีละคน เหลือเพียงฉันกับหญิงสาวในชุดขาว เธอพูดเสียงนุ่ม เธอไม่ต้องจ่ายด้วยชีวิต แต่ต้องเผชิญกับความจริง ฉันสั่นศีรษะ ความจริงอะไร หญิงสาวชี้ไปที่สัญญาที่ตกอยู่บนพื้น มันเปลี่ยนไปแล้ว ไม่มีชื่อของลูกไม่มีชื่อของสามี มีเพียงชื่อของฉัน แต่ข้างใต้ปรากฏข้อความใหม่ ผู้ก่อหนี้ทั้งหมดคือเธอ ฉันอ่านช้าๆ สมองหมุนติ้วหัวใจหล่นวูบหญิงสาวกระซิบที่หู ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น เป็นหนี้จากการกระทำของเธอเอง ฉันยืนไม่ไหวทรุดลงกับพื้น ภาพเหตุการณ์มากมายแวบเข้ามาในหัว เสียงทะเลาะกับสามี น้ำตาของลูก ความเหงาความโกรธที่ฉันเคยกดข่ม ทุกอย่างกลับมาพร้อมกันเหมือนคลื่นซัด ฉันร้องไห้โฮเสียงสะอื้นดังสะท้อน หญิงสาวยังคงยืนอยู่ตรงหน้า เธอถามเสียงเรียบ เธอพร้อมจะชำระหนี้ในแบบที่ถูกต้องหรือยัง ฉันสั่นศีรษะน้ำตาไหลพราก แล้วแบบที่ถูกต้องคืออะไร หญิงสาวยิ้มอ่อน ไม่ใช่ชีวิต แต่เป็นความจริง ทันใดนั้นกำแพงรอบห้องแตกออก รอบตัวกลายเป็นภาพบ้านของฉันอีกครั้ง โต๊ะอาหารยังอยู่ซองเอกสารยังวางบนโต๊ะ แต่ครอบครัวฉันนั่งพร้อมหน้าพร้อมตา ทุกคนมองฉันด้วยสายตาเย็นชา สามีพูดเสียงดัง ถึงเวลาที่เธอต้องยอมรับแล้ว ฉันตัวสั่นหันมองไปที่ลูกๆ พวกเขานั่งนิ่งสีหน้าเศร้าหมอง หญิงสาวในชุดขาวยืนข้างหลังครอบครัว เธอพยักหน้าให้ฉัน บรรยากาศกดดันจนหายใจไม่ออก ฉันยกมือสั่นๆจับซองเอกสารบนโต๊ะ เปิดออกช้าๆ ข้างในไม่มีตัวเลขเงิน แต่เป็นภาพถ่ายของครอบครัวฉัน แต่ละภาพฉีกขาดไม่สมบูรณ์ ฉันมองภาพเหล่านั้นน้ำตาเอ่อขึ้นอีกครั้ง ใต้ภาพมีข้อความเขียนไว้ ความรักที่เธอเคยทำลายไป ฉันปล่อยภาพร่วงลงพื้น เสียงสะอื้นดังลั่นห้อง สามีลุกขึ้นยืนก้าวเข้ามาใกล้ นี่แหละคือบิลที่แท้จริง ฉันหอบหายใจแรง หญิงสาวกระซิบที่หูฉันอีกครั้ง เรียกเธอจะเผชิญความจริง หรือจะหนีไปตลอดกาล ฉันหลับตาแน่น หัวใจเต้นรัว มือกำภาพถ่ายขาดขาดไว้แน่น และรู้ว่าเวลาของการตัดสินใจมาถึงแล้ว ฉันหลับตาแน่น เสียงหัวใจดังชัดเจนในความเงียบ ภาพครอบครัวที่แตกสลายวงเวียนอยู่ในหัว ฉันค่อยๆลืมตาขึ้น ทุกคนยังคงจ้องมาที่ฉัน สายตาเต็มไปด้วยความกดดัน ฉันยกมือขึ้นเช็ดน้ำตา สูดหายใจเข้าลึกๆ หญิงสาวในชุดขาวยังคงยืนอยู่ เธอพยักหน้าให้เบาๆ ราวกับรอการตัดสินใจของฉัน ฉันหยิบภาพถ่ายขาดขาดจากพื้น มองนั่นด้วยหัวใจเจ็บปวด แล้วพูดเสียงสั่น ฉันยอมรับ ทุกอย่างเป็นความผิดของฉัน ทันใดนั้นห้องทั้งห้องสั่นสะเทือน เสียงกรีดร้องดังก้องจากเงามืด ซองเอกสารบนโต๊ะลุกเป็นไฟ เปลวไฟสีแดงพุ่งสูง เงาร่างชายแก่ในชุดสูทปรากฏอีกครั้ง เขาโกรธเกรี้ยว ไม่ เธอไม่สามารถเลือกแบบนั้นได้ หญิงสาวก้าวออกมาขวางหน้าเขา แสงขาวเปล่งประกาย เธอเรียกแล้ว ชายแก่คำรามเสียงต่ำ ร่างของเขาแตกสลายทีละน้อย ดวงตาแดงก่ำดับวูบไป ห้องทั้งห้องถูกกลืนด้วยแสงสว่าง ฉันหลับตาอีกครั้งด้วยความกลัว เมื่อเปิดตาขึ้นอีกที ฉันกลับมาอยู่ในบ้านหลังเดิม โต๊ะอาหารวางอยู่ตรงหน้า ครอบครัวนั่งพร้อมหน้าพร้อมตา แต่ครั้งนี้พวกเขาเป็นเหมือนเดิม ไม่ใช่เงามืดไม่ใช่ภาพลวง ลูกๆหัวเราะคุยกัน สามียิ้มอ่อนโยน บรรยากาศอบอุ่นกลับมาอีกครั้ง ฉันแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง น้ำตาไหลพราก ฉันลุกขึ้นโผเข้ากอดลูกๆ หัวใจเต้นแรงด้วยความโล่งใจ แต่แล้วฉันสังเกตเห็นบางอย่าง บนผนังห้องมีนาฬิกาแขวน เข็มไม่ได้เดินไปข้างหน้า แต่ยังคงเดินถอยหลัง ฉันเบิกตากว้าง เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งข้างหู นี่คือเพียงการผ่อนชำระ ฉันสะดุ้งหันขวับไปมอง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่เงามืดสะท้อนในกระจกหน้าต่าง เงานั้นไม่ใช่ฉันไม่ใช่ครอบครัว เป็นเงาของชายแก่ในชุดสูท เขายิ้มมุมปาก ยกนิ้วแตะปากเหมือนสั่งให้เงียบ ฉันก้าวถอยหลังทันที แต่ทุกคนในบ้านยังคงใช้ชีวิตปกติ ไม่มีใครเห็นสิ่งที่ฉันเห็น เสียงหัวเราะของชายแก่ดังแผ่วเบา เกมนี้ยังไม่จบ ฉันยืนตัวแข็งน้ำตาไหลอาบแก้ม ความสุขที่ได้คืนมาอาจเป็นเพียงภาพลวงตา และนี่ที่แท้จริง ยังรออยู่เบื้องหน้า ฉันหันกลับไปมองครอบครัวอีกครั้ง ยิ้มทั้งน้ำตา สัญญาในหัวใจดังขึ้นชัดเจน ครั้งนี้ฉันจะปกป้องทุกคน แม้ต้องแลกด้วยทุกสิ่ง เสียงนาฬิกายังคงเดินถอยหลังไม่หยุด และเงามืดของชายแก่ยังคงอยู่ในบ้าน จ้องมองฉันด้วยรอยยิ้มเย็นชา พร้อมรอเวลาที่นี่จะถึงกำหนดจริง แสงไฟในบ้านสว่างไสว เสียงหัวเราะของครอบครัวอบอุ่น แต่ในเงามืดซ่อนความจริงที่ไม่มีใครรู้ และฉัน คือคนเดียวที่ต้องแบกรับมัน